สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนไปไหว้พระกัน ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากบ้านนะคะ นี้เราก็ถึงวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระกัน
นี่รถวัดนะ รอบบ้าน สีนี่ก็สวยนี่เนาะมันเงาดิเนาะเนาะ
ใช่ เนี่ยหนูอยากได้สีนี้แหละ
สร้างนะ
วัดอยู่บนภูเขานะทุกคน เราต้องจอดรถไว้ข้างล่างเราก็จะเดินขึ้นไป เสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวอยู่ฝั่งนู้น
รถพระอาจารย์ในคมด้วย
ซื้อหวย <laughs> ซื้อทะเบียนรถพระ
เนี่ย เสืออยู่ห้าห้อง
47 47
เนี่ยรถพระอาจารย์ในคม
<laughs>
ที่ในร้านจอดรถ
นั่นเดตาวัดเพื่อนวะนั้น
รถเราเนี่ย
ทุกคนเราก็ มาถึงทันเวลาที่ พระเพื่อนฉันเพลนะคะ เราก็จะ เดินเล่นรอถ่ายรูปรอทำอะไรรอไปก่อน แล้วก็รอให้เพื่อนเสร็จ กิจของเพื่อนก่อน ฉันเพลเสร็จเรียบร้อย เราก็ค่อย จะเข้าไปหาเพื่อนนะคะ ไปหาหลวงปู่ ก็คือเป็นวัดบนภูเขานะทุกคน ข้างบนกำลังจะสร้าง พระเจดีย์นะคะ เราก็ไปเห็นมาแล้ว เพราะว่าเราขึ้นไปผิดทาง <laughs> เราขึ้นไปผิดทาง เราขึ้นไปทางที่เพื่อนกำลังจะสร้างเจดีย์นะคะ เราก็เลยไปเห็นฐาน มาก่อน <laughs> เรียกได้ว่า เป็นความหลงทางที่โชคดีมากๆอย่างหนึ่ง ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปสิงที่ไหนเหมือนกัน คนมาวัด มาถวายเพลก็เริ่มออกมาแล้วนะทุกคน แต่ว่าก็ต้องรอให้ พระเพื่อนฉันให้เสร็จก่อน เขาเดินทำอะไรกันทุกคน <laughs> หน้าเยอะมาก ร้อนนิดนึง อากาศ <sighs> ขออนุญาต ไม่มีอะไรเลย มีแต่ป่า มีแต่ป่า มีแต่ต้นไม้นะ แต่ว่าก็ นั่นแหละ เรามาเพื่อทำบุญแล้วก็ <sighs> เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะทุกคน กลับถึงบ้านแล้วนะทุกคน ซึ่งก็คืออยากจะบอกว่า เราไม่เจอหลวงปู่ เพราะว่าวันนี้นะคะที่วัดมีงานเขา ทาง ทางโรงพยาบาลอะเขามารับมอบ ชุด PPE นะคะที่วัด ก็เลยทีเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า หลวงปู่เพื่อนอาจจะมีธุระมีกิจเยอะเราก็เลยบวกกับทั้ง พ่อแม่เรารีบ ด้วยรีบกลับมางานศพ นะคะเราก็เลย ไม่ได้อยู่รอเจอหลวงปู่แล้วก็ได้ไหว้แค่ หลวงพ่อมังกรแดงนะคะที่เราไหว้ไป แค่นั้นก็ เหมือนเป็นการไปดูลาดเรานะคะทุกคนแล้วเราก็จะกลับไปใหม่ ครั้งหนึ่ง เนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้นะคะสำหรับคลิปหน้าอย่าลืมติดตามชมกันนะคะว่าเราจะไป ที่ไหนอะไรยังไงกันยังก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย